อดทน ต่อการฝึกฝน ให้นักเรียนทั้งหลายเพิ่งทราบว่าวันนี้ จะทำธุระทางจิต โดยมากชาวนักเรียนนักศึกษา หรือประชาชน โดยมากไม่ค่อยจะรู้จัก ว่าการทำสมาธินี้คือทำอย่างไร และก็ทำให้มันเป็นประโยชน์อะไรต่อไปอย่างนี้ พุทธศาสนิกชนเราทั้งหลายโดยมากไม่ค่อยรู้จัก แต่รู้อย่างอื่นมากกว่านี้แต่สิ่งนี้ไม่ค่อยจะรู้ เพราะว่ามันเป็นงานที่นั่งหลับตาคล้ายๆกับคนโง่ อย่างนี้ อาจจะตั้งใจฟังต่อไป การทำสมาธิวันนี้ สมาธินี้ เป็นหลักอันหนึ่งซึ่งพระพุทธเจ้าของเรา ที่ได้บรรลุธรรมะ อันเป็นธรรมที่ มนุษย์และเทวดาทั้งหลายนั้น หาพบไม่ได้ ซึ่งเป็นอาการที่ต่อต้านกิเลสมาตลอดทุกวันนี้ ยังมีเชื้อสายมาอยู่ติดตามมาอยู่นั้น ศีล สมาธิปัญญา นี่เป็นแก่นของพุทธศาสนา แต่ว่าวันนี้ จะไม่พูดถึงศีลไม่พูดถึงสมาธิ ถ้าพูดกันไม่พูดถึงปัญญาพูดแต่เพียงว่าสมาธิ เพราะปัจจุบันนี้จะนำนักเรียนทำสมาธิ เรื่องศีลเรื่องปัญญานั้น เพื่อจะอธิบายภายหลัง ในปัจจุบันนี้ก็นึกว่าทำเลย ทำเลยเข้าที่เลยหนึ่ง ให้รู้จักว่า กายของเราอย่างหนึ่ง รู้ไหมกายนี่กายคือก้อนมันนั่งอยู่ส่วนหนึ่ง ไอ้ความรู้ที่กายทรงไว้ในกายนี้ส่วนหนึ่ง เท่านี้ ข้อปฏิบัติของเรา บัดนี้ สำหรับจิตของเรานี่ควรฝึก เพราะอะไร เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเรื่องของจิตทั้งนั้นตาหูจมูกลิ้นกายใจ สิ่งทั้งหลายมันรับรู้มันส่งมาถึงจิต จิตเป็นผู้ทำงานใหญ่มหาศาล ตาเห็นรูปที่ก็มาเหวี่ยงให้หูฟังเสียงก็มาเหวี่ยงให้ จมูกดมกลิ่นลิ้นรสโผฏฐัพพะก็มาเหวี่ยงให้จิตเป็นผู้ทำงาน ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเห็นว่าถ้าจิตไม่ฉลาดแล้วก็เสียทีเท่านั้น เพราะชุมนุมงานทั้งปวงมันอยู่ที่จิตเรา จิตของเรานี้ ทำไมถึงจะทำเป็นสมาธิ จิตของเรานี่มันหลายอารมณ์มาก จนเกือบจะเราว่าแม้มันหลายจิตหลายใจเหลือเกิน ไม่ใช่อย่างนั้น จิตใจไม่หลายจิตหลายใจหรอกอารมณ์มันหลายอารมณ์ต่างหาก จิตมันก็อันเดียวเนี่ยคือผู้รู้อันเดียวเท่านี้แหละ บางทีคิดเป็นโน้นบางทีคิดอยากได้อันนี้บางทีคิดอยากทิ้งอันนั้นก็นึกว่าหลายจิตหลายใจ อันนั้นเราพูดผิดเราเข้าใจผิดจิตใจไม่หลายอย่างนั้นไม่มาก อันนั้นมันวิ่งไปตามอารมณ์มาหลอกมันไป ฉะนั้นเมื่อ เราแบกของหนักๆหลายอย่างมาพลวงพลังมันลำบากมาก บัดนี้เรามาทิ้งมันซะเอาเหลือไปชิ้นเดียวเราก็แบกง่าย วันนี้ก็ต้องการอย่างนั้น ต้องการให้ทิ้งอารมณ์ทั้งหลายที่มาพัวพันในจิตเราทุกอย่าง วันนี้จึงเอาแต่กายกับจิตที่มาฝึกฝนจิต เรียกว่าทำสมาธิ คือทำให้จิตที่เรามีอยู่นี่ให้เกิดกำลัง ในส่วนทำจิตให้เกิดกำลังนี้ ไม่ใช่ว่าคิดให้มันมาก คือมาทำจิตให้มันหยุดนิ่ง เพราะว่าสภาพที่จิตหยุดนิ่งนั้นพวกเรายังไม่เคยพบ มีแต่คิดไปตามอารมณ์เรื่อยเปื่อยไปทั้งนั้นเนี่ยอย่างนั้นปัญญาถึงไม่ค่อยมี ถึงมีก็เป็นปัญญาหยาบ เอาตัวไว้ไม่ได้ ถึงแม้มีความผิดเกิดขึ้นมาก็ชอบความผิดอันนั้น จะไม่ทำความผิดนั้นไม่ได้ เพราะกำลังจิตมันน้อยต้านทานไม่ไหว ฉะนั้นวันนี้จะให้ทิ้งอารมณ์ทั้งหมด จะให้เหลืออารมณ์อันเดียว ถ้ามีอารมณ์อันเดียวเนี่ยมันก็สงบจากอารมณ์หลายๆอย่างมันก็เป็นอันเดียว เราจะเห็นจิตของเรา <coughs> นี่ การนั่งให้ตรงจะพับเพียบก็ตามนั่งให้สบาย เอาทำนั่งเลยเอามือขวาทับมือซ้ายฟังไปเรื่อยๆไป นั่งกายให้ตรง นั่งกายให้ตรง นะถ้า ให้นั่งให้เสมอพระประธานดูพระประธานข้างหน้าเรานั้น ท่านนั่งอย่างไร ท่านก้มท่านเงยขึ้นแค่ไหนอะไรเป็นอย่างไร นั่นเอานั่นเป็นตัวอย่าง นะ <coughs> แล้วก็ดับตา จะไปมิ้มตาให้มันแรงนะดับพอสบายอย่าให้มันรำคาญ วันนี้ให้ปล่อย วันนี้ให้ปล่อยภาระทุกอย่าง ให้คิดว่าเรานั่งในศาลานี้เรียกว่าเรานั่งคนเดียว ไม่มีหลายคน นั่งคนเดียวคล้ายๆเรานั่งคนเดียวอยู่ในกลางป่ากลางดงอะไรต่างๆนั่นเนี่ย ป่าเราทำความสงบไม่ต้องรำคาญกับคนอื่นครับ <coughs> แล้วก็ หลักการที่จะปฏิบัตินั้น ก็คือลม เมื่อเรานั่ง ตรงนี้แล้วไม่ให้มันกระทบข้างหน้าข้างหลังตรง ดับตาลงสักนิดหน่อย แล้วก็ก้ม เหมือนพระประธานพอดี <coughs> แล้วก็ ลมหายใจหายใจดูที่ว่ามันยังไงเห็นไหมลมหายใจ กำหนดว่าลมหายใจเป็นยังไงมีไหม เราหายใจให้มันสบาย อย่าให้มันยาวเกินไปอย่าให้มันสั้นเกินไปมันสบายยังไงเอาอย่างนั้น เอาตรงที่มันสบาย ใครมันชอบยาวหน่อยก็ยาวหน่อยชอบสั้นหน่อยก็สั้นหน่อยอย่าให้มันแรง แล้วก็กำหนดลมหายใจหนึ่ง ลมหายใจหายใจเข้าไปต้นลมคือ ที่ปลายจมูกเรา หรือริมฝีปากข้างบน ลมส่วนไหนมันถูกต้องก็กำหนดตรงนั้นรู้นี่ เบื้องต้นของลมที่จะเข้าไป ตอนที่สองก็คือหัตถ์หัวใจแล้วมันต้องผ่านมาหัวใจ นี่ตอนที่สองนี่กลางลม ปลายลมอยู่ที่ไหนสะดือ ปลายลมสะดือนี่ลมเข้ามาปลายลมสะดือต้นลมอยู่ปลายจมูก กลางลมอยู่หทัยปลายลมอยู่สะดือให้กำหนดให้รู้จักไว้ ที่นี่เมื่อเราจะหายใจออกไปน่ะต้นลมอยู่สะดือกลางลมอยู่หทัยปลายลมอยู่จมูก กำหนดสามการหนึ่งสองสามนี่ลมเข้าไปลมออกหนึ่งสองสามพอจะบอกกำหนดรู้ว่าที่นี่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 เท่านั้นแหละเอาความรู้สึกของเรานั่นแหละกำหนดตามลมนี่ว่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามให้กำหนดรู้ว่าที่นี่ก็รู้ที่นี่ก็รู้ที่นี่ก็รู้ <coughs> เรียกว่าเรากำหนดลมหายใจ คำว่ากำหนดนั้นก็คือให้รู้ตามลมที่มันเข้าไปว่าต้นลมอยู่ตรงนี้เมื่อมันเข้าไป <coughs> กลางลมอยู่ที่หทัยปลายลมอยู่ที่สะดือนี้ เมื่อหายใจออกให้กำหนดเฉยๆว่าต้นลมอยู่ตรงนี้กลางลมอยู่ตรงนี้ปลายลมอยู่ตรงนี้ นะ ที่นี้ต่อไปนั้น ถ้าหากว่าเราอยู่ที่นี่ก็รู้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 ชัดเจนในความสงบนะ มีสติสัมปชัญญะมันติดต่อกันตรงนี้ก็รู้ มันรู้ทั้งสามการนี้ตามสบายแล้วนะ ต่อไปทำไง อันนี้ท่อนที่สองต่อไปให้กำหนดที่เดียวกำหนดที่ปลายจมูกหรือริมฝีปากเนี่ย ไม่ต้องตามมันไป ให้รู้ที่นี่ว่ามันออกให้รู้จักมันเข้าให้รู้จักไม่ต้องวิ่งไปตามมัน นะ นี่ตอนที่สองที่มันสงบที่ว่าไอ้ตอนนี้แล้วก็รู้นี่ก็รู้นี่ก็รู้จนมันคล่องตัวแล้วนะทีนี้ก็ไม่ต้องตามมันไปอย่างนั้นก็ได้จับอยู่เนี่ยลมอยู่ที่ปลายจมูกหรือริมฝีปากเนี่ยมันออกไปก็ตามมันเด้อให้รู้อยู่ตรงนี้ มันเข้าไปกระทั่งมันไม่ต้องตามมันที่นี่สบายกว่าเก่าที่นี่มันงานนี้ละเอียดกว่าเก่าแล้ว จ้องอยู่ตรงนี้พอจะเรารู้สึกมีสติ สติคือความระลึกได้อยู่สัมปชัญญะความรู้ตัวอยู่เดี๋ยวนี้เราทำอะไรอยู่เดี๋ยวนี้ ลมเข้าเรารู้ไหมลมออกเรารู้ไหมมีสติระลึกได้อยู่ในปัจจุบันนี้ มันจะตกเป็นอย่างอื่นอีกไปอีกก็กำหนดมันตรงนี้ ไอ้ความคิดว่าทำอะไรอย่างนี้ ถ้ามันคิดขึ้นก็อย่ารับรู้มัน ว่ามันจะรู้อะไรอย่างนี้มันจะคิดอย่างนี้อย่าไม่ใช่หน้าที่ของเรา มันจะเห็นอะไรไหมทำอย่างนี้เมื่อมันคิดขึ้นอย่างนี้ไม่ต้องรับรู้ ไม่ใช่หน้าที่การงานของเราในเวลานี้ การงานในเวลานี้คือให้เรารู้เฉพาะลมจะเข้าออกเท่านั้นแค่ก็ปล่อย ให้สบาย นะ สั่งทำได้แล้วต่อไปนี้ทำเลยจะอธิบายไปสักหน่อยนึง ฟังไปด้วยแนะนำฟังไปด้วยทำไปด้วย ทำเลย มานั่งให้สบายให้มันตรงอย่าให้มันกดอวัยวะอะไรหนึ่งก็ให้เงียบเงียบ เอากำหนดเลย 1 2 3ให้กำหนดลมเฉยๆเสียก่อน เพื่อเราจะรู้ว่า ขนาดไหนมันจะเหมาะยาวแค่ไหนสั้นแค่ไหนมันจะเหมาะกับจริตของเรา เหมือนกับเราฝึกเหยียบจักรใหม่ๆ ไม่ต้องเหยียบผ้า เอาเท้าเราถีบจักรเปล่าๆเฉยๆก่อนมันคล่องตัวซะก่อนนี่เราก็หายใจเฉยๆซะก่อนให้มันคล่องตัวซะก่อน ว่ามันพอดีแค่ไหนเอาขนาดไหนแล้วก็เอาสติมาวางลง ตามลม ปลายจมูกนี้หายใจสะดือ สะดือหายใจ จมูกเรื่อยไปจนมันคล่องตัวแล้วก็ปล่อยไม่ต้องตามมัน ให้รู้จักลมออกลมเข้าเท่านั้นลมหยาบลมละเอียดเท่านั้นพอแล้วไม่ต้องคิดอย่างอื่นวันนี้ให้ทำงานอย่างเดียวเท่านี้ ไม่ต้องคิดไปถึงบ้านถึงช่องไม่ต้องคิดไปถึงการงานทุกอย่างทิ้งมันหมดเนี่ยว่ามันจะเป็นอะไรยังไงมาก็ช่างมันเถอะให้เราเข้าใจว่าวันนี้เราจะต้องทำเท่านี้วันนี้ มาเตรียมทำกันไปเรื่อยๆ อย่าไปกั้นลมนะ ปล่อยลมให้สะดวกนะ ปล่อยลมให้สะดวกให้มันสะดวกถึงที่มันใครชอบยังไงก็เอาอย่างนั้น ปล่อยให้สะดวกเดี๋ยวเงียบ กำหนด ความรู้ไว้เฉพาะริมฝีปาก ในเฉพาะรอบๆด้านหน้าของเรานี้มีความรู้สึกไว้ เราเตรียมทำได้เต็มที่ นะ นี่แหละให้เข้าใจว่า ขั้นตอนครั้งแรก บางคนก็ ถามว่านั่งสมาธิเราเห็นอะไรไหมไม่เห็นอะไร คือไม่เห็นทุกข์ นี่แหละคนเรานะเดินไปเดินมาเราทุกวันนี้เราอมทุกข์ไว้ไม่เห็นมัน ถ้าหากว่านั่งอย่างนี้มันทุกข์แล้วก็พลิกทางนี้เสียทุกข์ก็หายไปสุขเกิดขึ้นมาเราก็ประมาทไปแล้วนึกว่าเราไม่มีทุกข์ เมื่อนั่งไปพักหนึ่งอีกมันเกิดทุกข์ขึ้นมาเราก็พลิกไปทางนี้เสียทุกข์ก็หายไปก็นึกว่าเราไม่มีทุกข์ เนี่ยทุกข์มันตามพวกเราอยู่อย่างนี้ แต่เราก็ไม่ค่อยเห็นทุกข์กัน เนี่ยยังย่อยๆมันอย่างนี้ ถ้านั่งทุกข์ลงไปล่ะทุกอิริยาบถนี้มันบังทุกข์ การนั่งการยืนการเดินการนอนเนี่ยเดี๋ยวมันบังทุกข์ไว้ เดินเกินไปไหนมันทุกข์ก็หยุด นอนซะเกินไปซะมันทุกข์แล้วก็ลุกขึ้นมา มันก็หายทุกข์ มันก็มีสุข แล้วมานั่งอยู่ก็เป็นสุขนั่งนานๆก็ทุกข์อีกก็พลิกข้างนี้ไปอีกมันก็ทุกข์ก็หายไป พลิกข้างโน้นข้างนี้มันก็ทุกข์มันก็มีอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวก็รำคาญอีกลุกเดินไปอีกก็สบายไป เดินให้มากก็ทุกข์อีก แล้วก็หยุดอีกก็สบายอีกอย่างนี้แหละ อาการทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยมันปิดทุกข์ไว้ที่พวกเราทั้งหลายมีความประมาทอยู่ไม่เห็นทุกข์ ขนาดทุกข์ขนาดนี้ก็ยังไม่เห็นแล้ว อย่างอื่นนอกนี่ไปมันบังอยู่อย่างนี้ อิริยาบถมันบังทุกข์ไว้ทุกข์เกิดขึ้นไม่ได้เพราะเราบังคับเปลี่ยนมันซะมันก็มีแต่สุข เราก็เผลอไป ไม่มีทุกข์อะไร นี่อันนี้มันบังไว้เราไม่เห็นว่ามีอะไรบังเราอยู่เราก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ เมื่อนั่งมันทุกข์แล้วก็พลิกไปก็หายไปแล้วสุขเกิดขึ้นมาก็เพลินไปอีก นะเมื่อนั่งไปนานทุกข์เกิดขึ้นมาก็พลิกอีกทางนี้สุขเกิดขึ้นมาทุกข์หายไปก็เพลินเรื่อยไปนี่ เรียกว่าเราไม่เห็นเหตุให้เกิดทุกข์ เครื่องปกปิดมันเป็นอยู่อย่างนี้เองเป็นเหตุให้คนลืมตัว เหมือนกันกับความหนุ่ม มันปิดความแก่ไว้ในเวลานี้ ในน้อยหนุ่มๆเกิดขึ้นมาก็นึกไม่นึกว่าเราแก่ ไอ้ความแก่มันซ่อนอยู่ในนี่เมื่อเรามองไม่เห็นไปอยู่เป็นนานๆจึงจะโผล่ขึ้นมาให้เห็นแล้ว นี่ใจก็เพลินไปตามรูปเสียงกลิ่นรสอย่างนี้ เรามาเห็นอันนี้พูดถึงสิ่งมันบัง อันนี้จะพูดถึงการทำสมาธิอันนี้ มันก็คล้ายๆจิตเราเนี่ยมันเหมือนกับปลามันอยู่ในน้ำ เมื่อเราจับมันเบี่ยงขึ้นบนบกมันก็ตะเกียกตะกายไปหาน้ำเพราะมันเคยอยู่ในน้ำ ก็เราปล่อยร่างกายให้ตามสบายตามอิริยาบถมันก็ไม่เห็นทุกข์ มันก็สบายเมื่อเอามานั่งอย่างนี้มันก็ทำเราเอาสินะ เป็นโน่นเป็นนี่สารพัดอย่างนี่ มันเป็นไปอย่างนี้แหละ การทำสมาธิมันก็ ให้จิตเราเนี่ยมันเหมือนกับปลามันอยู่ในน้ำ เมื่อเราจับมันเบี่ยงขึ้นบนบกมันก็ตะเกียกตะกายไปหาน้ำเพราะมันเคยอยู่ในน้ำ พอเราปล่อยร่างกายได้ให้ตามสบายตามอิริยาบถมันก็ไม่เห็นทุกข์ มันก็สบายเมื่อเอามานั่งอย่างนี้มัน ก็ทำเราเอาสินะ เป็นโน่นเป็นนี่สารพัดอย่างนี่ มันเป็นใจอย่างนี้แหละ การทำสมาธินี่แหละท่านเรียกว่าทำจิตของเราให้มีกำลัง ที่ท่านทำฌานทำสมาบัติก็ทำรูปนี้เป็นเบื้องแรกมัน จนจิตของท่านมันหยุดดิ่งอยู่ในที่อันเดียวนั้นไม่กี่ชั่วโมงได้ มันจะเป็นยังไง เรานั่งขนาดนี้แล้วก็ยัง มันยังไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยเห็นอย่างเงี้ย ถ้าว่าเรานั่งไปนานๆจนจิตของเราสงบไม่มีอะไรเลยมันดิ่งตลอดนี่ มีความรู้อยู่ตั้งเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยมันจะเป็นยังไง ขนาดเรานั่งประเดี๋ยวประดาวนี่ทุกข์มันกวนเราเหลือเกิน ถ้าท่านนั่งไปได้ตั้งชั่วโมงสองชั่วโมงทุกข์ไม่กวนท่านจิตของท่านจะเป็นอย่างไร นี่เราคำนวณเอาละ แต่เรานั่งประมาณเท่าไหร่เนี่ยไม่ถึง30 นาทีมั้งเนี่ย คอแคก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 แล้วเนี่ยมันเป็นยังไง ก็เท่านี้แหละเราไม่มองเห็นตัวของเราเนี้ย ทุกข์มันเพิ่งจะโผล่ขึ้นมาอยู่เรื่อย จิตนี้ นะ จิตนี้เราฝึกจิตนี้จิตคืออะไรนะ จิตนี้มันคืออะไร จิตนี่คือผู้รู้สึก จะไปถามหาตัวหาตนมันจริงๆมันก็ไม่มี มันคือผู้รู้สึก รู้สึกอารมณ์ ผู้ที่รู้สึกอารมณ์นี้เรียกว่าจิต แต่จะถามไปจริงๆจิตนี้มันคืออะไร จิตนี้มันก็ไม่คืออะไร เห็นมันคืออะไรไหม นั่งเมื่อกี้เห็นมันคืออะไรไหม แต่มันเป็นผู้รับรู้อารมณ์สารพัดอย่าง คือผู้รับรู้สิ่งทั้งปวง จิตนะลักษณะจิตเป็นนั้น ถ้าจะถามเข้าไปจริงจิตนี้มันคืออะไร จิตนี้ไม่คืออะไร มันเป็นอยู่อย่างนั้นไม่มีใครเห็นมันหรอก แต่เป็นแต่ความรู้สึกขึ้นมาอย่างนั้นในผู้รู้สึกนั้นมันจะเป็นอย่างไร มีความรู้สึกขึ้นมาแล้วนะ ในผู้รู้สึกนั่นมันมีอะไรบ้าง มันไปเกาะเกี่ยวอะไรบ้างนี่ ตัวนี้แหละมันทำให้พอเรามันเป็นประสาทไม่หยุด วิ่งไปวิ่งไปตามอารมณ์เดียวกับหลวงบ้านเท่านั้นเนี่ยเนี่ยก็ทิ้งการเรียนเท่านั้นเนี่ย นะ ในอารมณ์ที่ชอบใจมันก็วิ่งไปตามอารมณ์โดยจะ เปิดเปิดเปิงไปเลย ไหนๆมาก็มาดูหนังสือกันมีแต่ตากับหนังสือจ่อกันอยู่เท่านั้นแหละ ไอ้ตัวที่มันรู้มันวิ่งไปที่ไหนก็ไม่รู้ เนี่ยมันก็หาวนอนเท่านั้นแหละ มันจะได้เรื่องอะไร จิตไม่อยู่กับเราเนี่ย มันสงสารตาบ้างสิ เอามันไปจ่อหนังสือมันจะรู้อะไร มันก็เห็นเฉยๆเท่านั้นมันจะมีปัญญาที่ตาเลย เอาหนังสือมาจ่อกระตาเนี่ยจิตมันไปดูที่ไหนก็ไม่รู้มันเพลินอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ นานๆก็มาทีหนึ่ง มันจะไปสอบอะไรได้ทีหนึ่งทีสองก็เท่าละ มันนึกว่าเรามัน บุญไม่มีอะไรไม่มีดวงไม่ดีดวงมันจะดียังไงดวงไปเที่ยวอยู่ในป่านั่นดียังไงกันนะ